สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมพิมพ์ เอ นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับอ่ามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ เอามาแบ่งปันราคากันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่อ่าก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับอ่าท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆนะครับพี่ๆเห็นไหมอ่านี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นพิมพ์ เอ นะครับ เนื้ออัปปาก้านะพี่ๆนะเห็นไหมดูสนิม สนิมเก่าไม่เก่าบ้านไม่บ้านนะพี่นะเดิมๆไม่เดิมๆนะครับ เดิมๆของผมนี่หมายความว่าคือความธรรมชาตินะครับ ความธรรมชาติเขานะเดิมๆเลยนะครับ ธรรมชาติแบบอ่าสนิมซาแดงอมน้ำตาลอมดำขึ้นนะครับเนี่ยที่ขึ้นจากเนื้ออัปปาก้านะครับจะด้วยเนื่องจากอะไรหรือว่าจะด้วยเนื่องที่เขาใช้งานนะครับอ่าผ่านการใช้มานะครับ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ เอ นะครับเป็นเป็นพิมพ์ เอ นะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่นะเนื้ออัปปาก้าต้องบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับแต่ผิวเนี่ยเขาจะขึ้นสนิมสาเห็นไหมพี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับเห็นไหมเขาจะมีสนิมสาแดงนะครับอมน้ำตาลอมดำนะครับเนี่ยเห็นไหมสนิมสาอ่าเนี่ยครับแล้วใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานนะเห็นไหมนี่เส้นรอยจานนะครับจานเขาเล็กมากนะพี่นะจานเส้นเล็กๆคมๆนะครับเส้นเล็กๆคมๆนะครับนี่เห็นไหมนี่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 เห็นไหมจานของพ่อเดิมเนี่ยครับอ่าเขาจะเป็นรอยจานแบบว่าเส้นเล็กๆคมๆนะครับเส้นเล็กๆนะครับไม่ได้เส้นหนาใหญ่นะครับอ่าล่องเส้นส้นล่องเส้นเล็กๆนะครับคมๆนะครับพี่ๆนะอ่านี่ครับดูนี่ครับเห็นไหมนี่อ่าเนี่ยเนี่ยพี่ๆได้ดูเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่สนิมสายเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสนิมสาแดงนะครับอ่าผมซูมให้ดูอ่าเนี่ยครับพี่ๆเห็นไหมสนิมสาแดงนะครับนี่เห็นไหมขึ้นเลยครับเห็นไหมเห็นไหมครับนี่สนิมสานี่ครับสนิมสาแดงนะครับนี่เห็นไหมขึ้น นี่ครับเห็นไหมคราบสนิมสาแดงนะครับพี่น้ำตาลอมดำนะครับเห็นไหม นี่ขึ้นขึ้นทั่วเลยนะครับเห็นไหม นี่นี่เห็นไหม อ่าเนี่ยเก่าๆเลยนะพี่นะเนี่ย เนี่ยพี่พี่เห็นไหม อ่าเนี่ยครับ ดูใบหน้าเลยครับนี่ เม็ดตาสองข้างติดชัดเจนเลยนะครับ แล้วพลิกดูใต้ฐานนะครับจะเห็นรอยจานกันนะครับพี่ๆนะเห็นรอยจาน เห็นไหมนี่รอยจาน นี่รอยเส้นเหล็กจานนะครับอ่า องค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับมามาเดี๋ยวมาลงกล้องกันเลยนะพี่ๆอ่าเนี่ยครับเห็นไหม นะครับดูสนิมนะครับพี่เห็นไหมสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำ คือที่ขึ้นอยู่กับเนื้ออัปปาก้านะพี่นะขึ้นอยู่เนื้ออัปปาก้านะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าพระองค์นี้ผ่านการใช้นะครับแล้วก็ อ่าเกิดออกไซด์นะครับเป็นสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับ อ่าเนี่ยเป็นสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับนี่ขึ้นตาม ผิวพระนะครับนี่เห็นไหมพี่เห็นไหม อ่าเนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวไฟมันจ้าไปนะพี่นะไฟมันจ้าไปผมขอปรับไฟแป๊บหนึ่ง องค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแบ่งปันที่ หกพันห้าร้อย บาทพี่ๆดูนะครับนี่เห็นไหมดูสนิม นี่ครับผมแบ่งปันที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแบ่งปันที่ หกพันห้าร้อย บาทพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็ทักมานะครับเนี่ยเห็นไหม เนื้อเม็ดตรงนี้ก็มีนะครับ เม็ดตำหนินะครับเนี่ยเม็ดกลมๆเล็กๆนะครับเห็นไหมตรงปลายเลยนะครับตรงปลายเนี่ย อ่าที่เขาดูแต่โบราณโบราณนะพี่นะเขาดูแต่โบราณโบราณนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีนะครับมีเม็ดเล็กๆนะครับเนี่ย อ่านะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม จะมีเส้นนะครับตัดตรงปลายนิ้วข้างล่างนะครับขวางขึ้นไปนะครับ อ่านะครับเห็นไหม อ๋อเนี่ยเห็นไหมพี่อ่าเนี่ย แล้วดูสนิมดิพี่เห็นไหมสนิม สนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะขึ้น ทั้งองค์เลยนะครับขึ้นทั้งองค์เลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหนี่เด่นนิ้วจีวรนะครับนี่ เส้นนิ้วฝั่งนี้ก็ถูกแต่งตะไบนะครับเป็น อ่าตามแบบฉบับช่างเขาทำเลยนะครับนี่ แล้วรอยจานนะพี่นะดูรอยจานเห็นไหม เห็นไหมรอยจาน โอ้โหองค์นี้นะครับใครได้ไปก็คุ้มสุดๆแล้วพี่คุ้มสุดๆนะครับผมเปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะเปิดแบ่งปันที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับสามารถทักมาได้เลยโทรมาได้เลยนะครับมาพูดคุยกันนะครับมาพูดคุยกันไม่ขาดทุนผมก็แบ่งปันนะพี่นะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ